ອ່າ ສະບາຍດີໝູ່ເພື່ອນໝົດທຸกคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ BankMobile Laos Channel เนาะ มื้อนี้ BankMobile Laos Channel ก็จะพาทุกคนเนาะ อ่า ไปลงฟอนต์เนาะสำหรับ อ่า โปรแกรม PicsArt เนาะ ตัวที่ว่าเราเอาใส่ อ่า ตัดต่อรูปบ่ต่างๆเนาะ สำหรับบางคนที่ยังบ่รู้เนาะ อ่า เดี๋ยวข้อยจะ อ่า สอนวิธีการลงฟอนต์ภาษาลาวภาษาไทยเนาะสำหรับคนไทยคนลาวที่ว่าบ่รู้ในการไปลงฟอนต์ต่างๆเนาะ สำหรับอ่าโปรแกรมตัดต่อรูปเนาะในโปรแกรม PicsArt แล้วก็อันน่ะโปรแกรม Video Maker เนาะหรือว่าหลายๆโปรแกรมเนาะเดี๋ยวข้อยจะสอนแต่อ่า Video Maker ตัวนี้ แต่ว่าท่านผู้ชมสามารถเอาวิธีนี้เนาะอ่าไปนำใช้ในการไปติดตั้งลงแอปอ่าอื่นๆก็ได้คือกันเนาะและก่อนจะไปรับชมคลิปเนาะก็อย่าลืมเนาะกดปุ่มติดตาม กดไลค์กดแชร์เนาะที่สำคัญอย่าลืมเนาะกดปุ่มกระดิ่งเพื่อเป็นการรับการแจ้งเตือนจากช่องของพวกเราเนาะและก็ถ้าว่าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเนาะเราไปรับชมพร้อมกันเลยเนาะให้เราเข้า Google Chrome เนาะเปิด Google Chrome ขึ้นมาเนาะแล้วก็พิมพ์คำว่า Lao font เนาะถ้าว่าลงภาษาลาวก็ให้พิมพ์คำว่า Lao font เนาะอ่า Lao font แบบนี้ก็พอเนาะอ่าให้พิมพ์คำว่า Lao font เนาะและมันจะเป็นอ่าตัวเทิงนี้เลยเนาะให้เรากดเข้า Lao font ตัวนี้นะมันจะมีหลายๆฟอนต์เนาะให้เราดะเลือกดาวน์โหลดเนาะตัวอย่างข้อยจะโหลดอ่าอ่าตัวใดเนาะอ่าเอาเป็นว่าโหลดตัวที่สองก็แล้วกันเนาะตัวตำราไสยศาสตร์นี่เนาะอ่าเราดาวน์โหลดอ่ามันจะได้มาประมาณนี้เนาะและสมมุติว่าเนาะอ่ะสมมุติว่าเราอยากอันน่ะอ่าแตกไฟล์เนาะเราก็เข้าที่อ่าไฟล์ส่วนตัวเนาะเดี๋ยวข้อยจะดึงออกมาทางนอกก่อนอ่ะอ่ะไฟล์ส่วนตัวเนาะกดเปิดเข้าเนาะบัดนี้กดเปิดไฟล์ส่วนตัวแล้วมันจะอยู่ในอ่าตัวล่าสุดนี้เลยเนาะเดี๋ยวหรือว่าเราจะไปที่หม้องดาวน์โหลดเนาะก็ได้คือกันเออหม้องหม้องดาวน์โหลดมันจะบ่มีเนาะให้เราเข้าตัวตัวทำอิฐนี่เลยให้เรากดแยกออกเนาะหลังจากนั้นมันจะอ่ามันจะออกมาประมาณนี้ให้เรากดคัดลอกเนาะคัดลอกแล้วก็เข้าที่พื้นที่จัดเก็บเนาะแล้วก็ไปเลือกหาคำว่าอ่า PicsArt เนาะตัวนี้หม้องนี้มันจะบ่มีอ่าคำว่าอันน่ะฟอนต์เนาะให้เรากดบ่อนนี้แล้วก็ให้เราเพิ่ม เพิ่มโฟลเดอร์ใหม่เนาะสร้างโฟลเดอร์อีก พิมพ์คำว่า ฟอนต์เนาะ อ่าตัว S เพิ่มเด้ อ่าแล้วก็กดเข้าฟอนต์แล้วก็คัดลอก วางไว้ที่นี่เนาะ มาที่นี้ ให้เราเข้า อ่าโปรแกรม PicsArt ของพวกเราเนาะ อ่ะกดเปิด PicsArt ขึ้นมาแล้วก็กด อ่าการสร้างภาพตัวใหม่เนาะ มานี้ กดเอาภาพตัวนี้เลย อ่าให้รอท่าแป๊บนึงเนาะโฆษณากำลังมา มาที่นี้ กดปิด อ่า วันนี้ให้เราลองเลื่อนซอกหาบอนข้อความบนนี้เนาะ อ่าแล้วก็ลองพิมพ์ภาษาลาวเบิ่งเนาะ อ่าตัวอย่างภาษาลาวเนาะ อ่า ภาษาลาวเนาะกดเข้า อ่า อ่าลองเบิ่งฟอนต์ของพวกเราเนาะกดบ่นี้ เพิ่มเติมแล้วก็ไปที่ฟอนต์ อ่าแบบอักษรของฉันเนาะหรือว่าฟอนต์ของข้อยเนาะ อ่ากดเข้าตัวนี้เด้มันจะออกมาประมาณนี้เนาะ ก็เอิ้นว่างามเลยเนาะสมมุติว่าเราอยากโหลดหลายๆฟอนต์เนาะเราก็เฮ็ดแบบวิธีที่ข้อยเฮ็ดไปเมื่อกี้นี้ โดยการเข้า Google Chrome แล้วก็โหลดเอาพวกนี้เนาะ และบัดนี้ให้เรา สมมุติว่าเราอยากลงใน Video Maker เนาะ อ่าลงใน Video Maker เราก็ สร้างโปรเจกต์ขึ้นมาเนาะ แล้วก็ ตัวอย่างเนาะ ตัวอย่าง ข้อยอยากอันน่ะ อ่ะข้อยอยากเพิ่ม ฟอนต์มาอีกอันหนึ่งเนาะสมมุติว่าโอ้ย ตัวนี้มันได้ทำการ ข้อยมีฟอนต์แล้วเนาะแต่ว่าข้อย ฟอนต์ตัวนี้ เดี๋ยวนี้ข้อยอยาก อ่า สบายดีเนาะ อ่า สมมุติว่าสบายดี เดี๋ยวนี้ข้อยอยากใส่ฟอนต์ตัวที่ข้อยดาวน์โหลดไปเมื่อกี้นี้เนาะหรือว่าอยากเพิ่มฟอนต์เข้ามาเนาะ เราก็กดเข้าไป ที่แบบอักษรเนาะ แล้วก็ มันจะมีม่องบวกตัวสีแดงนะ กดเข้าเนาะแล้วบัดนี้มันจะมี อ่านำเข้าแบบอักษรของคุณเนาะกดเข้าหม้องนี้ แล้วก็ไปเลือกฟอนต์ที่ว่าเราดาวน์โหลดดาวน์โหลดไว้เนาะ ตัวเทิงนี้เลย ถ้าว่าฟอนต์ตัวที่ว่ามันใช้งานได้มันนามสกุลของมันจะเป็น .ttf เนาะ ttf จำไว้เนาะ .ttf เนาะกด ตัวนี้เลย อ่ะลอง อ่า อ่าฟอนต์ตัวที่ว่าข้อย ดาวน์โหลดไปเมื่อกี้มันจะเป็นลักษณะนี้เนาะ และบัดนี้คันเราอยากโหลดอ่าฟอนต์ไทยเนาะตัวอย่างเราอยากโหลดฟอนต์ไทยเราก็เพียงแต่พิมพ์คำว่า อ่า ຟອນໄทเนาะ อ่า อ่า ฟอนต์ ดอท คอม นี่ก็ได้เนาะ อ่า แล้วก็เลือกโหลดเลยเนาะสำหรับ อ่า เราอยากโหลดตัวใดเราก็โหลดเอาเนาะ แล้วก็เฮ็ด อ่า วิธีเดียวเนาะ ตัวที่ข้อยเฮ็ดไปแบบภาษาลาวหั้นเนาะ คือกันหมดเนาะสำหรับการไปลงฟอนต์ภาษาลาวภาษาไทยก็มาฮอดนี้เนาะก็คลิปที่ว่าข้อยจะสอนก็หมดเพียงเท่านี้เนาะสำหรับท่านใดที่ว่ามักคลิปของข้อยก็อย่าลืมเนาะ กดไลค์กดแชร์เนาะหรือว่ากดปุ่มติดตาม และก็ที่สำคัญเนาะอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเพื่อเป็นการรับการแจ้งเตือนเนาะจากช่องของพวกข้อยเนาะ และก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ข้อยได้เฮ็ดคลิปครั้งต่อๆไปเนาะ อ่ะขอขอบใจ。